หนูจบจากที่ไหนมาครับเนี่ย
จบจากราชภัฏลำปางค่ะ
แล้วก่อนที่จะมาทำตรงนี้ไปทำงานที่ไหนมาเอ่ย
ไปทำงานที่เทศบาลโพพาค่ะ
กี่ปีครับเนี่ย
สองปีค่ะ
อ๋อแล้วก็ลาออกเลย
ใช่ค่ะ ลาออกแล้วก็มามาทำร้านนี้ค่ะ ลองทำ
แล้ว เอาวิธีทำน้ำกาแฟหรือเครื่องดื่มทำยังไงฮะ
หนูไปศึกษาจาก TikTok ค่ะ
TikTok
ใช่ค่ะ
ศึกษา
ใช่ค่ะ
จนเชี่ยวชาญแล้วก็ทำเลย
ไม่ถึงขั้นเชี่ยวชาญค่ะ <laughs> ลองผิดลองถูก
ที่ร้านนี่มีขายอะไรบ้างฮะ
ที่ร้านมีส้มตำค่ะ แล้วก็มีก๋วยเตี๋ยว แล้วก็มีน้ำค่ะ
น้ำ
ค่ะ
แล้วเปิดขายตั้งแต่
ตั้งแต่เก้าโมงถึงหกโมงเย็นค่ะ
เก้าโมงถึงหกโมงเย็น
ค่ะ
เปิดทุกวัน
เปิดทุกวันค่ะ
เราเอาความรู้ตรงนี้มา ที่ไหน
ความรู้นี่นะคะ แนวคิดที่จะทำตรงนี้ใช่ไหมคะ
ที่ทำกาแฟตรงนี้
อ๋อ ที่ทำกาแฟหนูดูจาก TikTok ค่ะ
อ๋อศึกษาใน
หนูศึกษา ใช่ค่ะ
TikTok
หนูศึกษาเองค่ะ หนูศึกษาจาก TikTok แล้วหนูก็หัดทำเองค่ะ
TikTok อ๋อ
หัดทำแล้วก็หัดชงคนเดียวค่ะ แล้วก็รสชาติก็ออกมาดีบ้างไม่ดีบ้าง ไม่รู้ว่าลูกค้าจะชอบหรือเปล่า
อ่าแต่มีความตั้งใจนะ
ค่ะ หนูก็ฝึกทำเองค่ะ ค่ะ
ถ้า นักท่องเที่ยวหรือนักชิมสนใจเดินทางมาเส้นไหนมาฮะมาที่
มาเส้นกมแปดก็มาได้ค่ะ สามสิบเก้า สี่สิบสี่ แล้วก็สี่สิบแปดก็เข้ามาบ้านพอดีได้เหมือนกันค่ะ
บ้านพอดีนะฮะ
ค่ะ
ชื่อร้านอะไรครับ
ชื่อร้านเดอะลอคีค่ะ
เดอะล็อกคี
ค่ะ เดอะลอคี
เดอะล็อกคีแปลว่า
แปลว่าหลังบ้านค่ะ
หลังบ้านอยู่ที่บ้านพอดีนะ
ค่ะ
ติดต่อสอบถามเบอร์และเบอร์โทรได้นะ
ค่ะ ศูนย์หกสามหนึ่งหนึ่งสี่เก้าเจ็ดหกสามค่ะ
ย้ำอีกครั้ง
ศูนย์หกสามหนึ่งหนึ่งสี่เก้าเจ็ดหกสามค่ะ
หรือติดตามที่เพจอะไรครับ
เพจเดอะลอคีค่ะ
มาครั้งแรกเลยนะครับ
มาครั้งแรกค่ะ ได้แล้ว เกาเหลาของเรา ไปนั่งกินริมน้ำ ชิลๆค่ะ
มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากบ้านสิบสี่ค่ะ ห่างที่มาที่นี่ห่างกันแค่สามกิโลนะคะ บ้านพะดีค่ะ
อ๋อสั่งอะไรบ้างเนี่ย
มีสั่งส้มตำปูปลาร้าลูกชิ้นอาหาร
เดี๋ยวปูปลาร้ายังไม่มา
แต่ปูปลาร้ายังไม่มา
แล้วบรรยากาศเป็นยังไงฮะ
บรรยากาศดีมากเลยค่ะร่มรื่นเย็นสบาย
เย็นสบาย
เพิ่ง
บรรยากาศชิลๆมากเลยค่ะ
เพิ่งมาเลยฮะ
เพิ่งมาค่ะ
ครั้งแรกนะ
ครั้งแรกค่ะ
ส้มตำมาพอดี
แล้วเราก็จะมาเรื่อยๆค่ะ ที่สั่งเพิ่มนะคะ ก็จะมีส้มตำปูปลาร้า
เกาเหลาค่ะ
เกาเหลา
เกาเหลาค่ะ บรรยากาศชิลๆ
มาจากไหนกันครับเนี่ย
มาจากโรงเรียนรวมไทยพัฒนาห้าค่ะ
อ๋อแล้ว อ่าหนูเห็น มาที่ร้านถูกมายังไงครับเนี่ย
เอ่อ ถามคนที่เคยมาค่ะว่าอยู่ตรงไหน แล้วเขาบอกว่าอยู่ตรงนี้นะตรงนี้นะหลงไปหลายที่แล้วค่ะแต่ว่า ก็มาถูกค่ะ
แล้วรู้ได้ไงว่ามีร้านที่เนี่ย
เอ่อเห็นน้องๆกับพี่ๆเขาแชร์ในโซเชียลค่ะว่ามีร้านเปิดใหม่ตรงนี้นะอย่างเงี้ยค่ะก็เลยมา
อ๋อดูในโซเชียล
ใช่ค่ะ
ตัดสินใจมาเลย
มาเลยค่ะ
อืม แล้วเคยมาไหม
ไม่เคยค่ะครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกนะ
ค่ะ
อืม
แล้วพี่น้องบีมแล้วมันเอารถเข้าได้ใช่ไหมถ้าเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาที่เขาบอกจริงๆก็จะมาโผล่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วพี่ก็ไปถึงที่ไร่ตรงนู้นนู่น พี่ก็เลยโทรหาพี่กิ่งว่าพี่กิ่ง มาไม่ถูกค่ะพี่กิ่งก็เลยโทรมาออกมาแล้วก็เปิดวิดีโอคอลว่าอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะพี่ก็หาสะพานใหญ่เลยไหนว่าสะพานอันใหญ่ๆ
อ่าสวัสดีค่ะ ชื่อเนยนะคะ เป็นคุณครูจากโรงเรียนรวมไทยพัฒนาสองค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เดอะลอคีคาเฟ่หลังบ้านค่ะ ตรงคาเฟ่ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแถวแถวหมู่บ้านพอดีค่ะ บรรยากาศของคาเฟ่นะคะ ก็จะมีน้ำแล้วก็มีอาหารนะคะ แล้วก็มีธรรมชาตินะคะ เช่นน้ำตกธารน้ำนะคะ ก็ขอ อ่าเชิญชวนทุกคนนะคะมาเยี่ยมชมหรือว่ามาเที่ยวที่คาเฟ่แห่งนี้ได้เลยนะคะ การเดินทางนะคะก็สะดวกนะคะ มีถนนนะคะตัดผ่านได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องอาทางที่เป็นหินลูกรังเลยค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่ที่นี้กันเยอะๆนะคะ
ไม่รู้อ่ะ
<laughs> ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่ตรงริมลำธารนะคะ ของบริเวณร้านคาเฟ่แห่งนี้นะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมีเด็กๆนะคะกำลังเล่นน้ำกันอยู่ที่ลำธารนะคะ บรรยากาศตอนนี้นะคะก็ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ ไม่ร้อนนะคะ ถึงแม้จะมีแสงแดดลงมาแต่ก็ไม่ร้อนเลยค่ะ
คุณครูครับที่เราเดินมาจากธรรมชาติที่ดีไหม
ดีค่ะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ สวยตอนนี้นะคะ ธรรมชาติก็สวยมากเลยค่ะ ท้องฟ้าก็ปลอดโปร่งนะคะลำธารก็ไหลเย็นสบายค่ะ
อืม
ค่ะตอนนี้นะคะ อาหารที่เราสั่งก็ได้มาถึงแล้วค่ะ ก็จะเป็นน้ำที่สำคัญนะคะ ราคาไม่แพงด้วย ตอนแรกตกใจนึกว่า ราคาจริงหรือเปล่าคือราคาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทเองค่ะ อาหารก็ถูกนะคะ น้ำก็ถูกนะคะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยวคาเฟ่แห่งนี้นะคะ